สวัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน วันนี้วันที่ 5 February 2022 นะครับ เวลาประมาณ 9 โมงครึ่ง 9 โมงเช้า เวลาออสเตรเลียซิดนีย์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตตลาดกัน ตลาดเขียวสดใสกันเลยนะครับ วันนี้เขียวเกือบทั้งกระดานนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เราไปดูหา Crypto Scanner กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีตัวไหนมีสัญญาณซื้อกันบ้าง ตาม Action Zone โอเค มีตัวไหนน่าสนใจไหม DIVI DIVI Win Rate ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยมีผลกำไรข้ามนะครับ LYXE ตัวนี้ผมวิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็น่าจะยืนอยู่ได้นะครับ มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone เมื่อวานนะครับ Win Rate ประมาณ 60% นะครับ กำไรประมาณ 9,784% มีเทรดที่ KuCoin นะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจจะเข้าก็รอ 7 โมงเช้าเวลาไทยนะครับ หรือไม่ก็ 11 โมงเช้าเวลาออสเตรเลียนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะหลุดจุดไม่น่าจะหายนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมไม่ใช่ Financial Advisor นะครับ ไม่ได้จะมาบอกแนะนำให้ซื้อหรือขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็แค่มาบอกว่ามันมีสัญญาณตามระบบแค่นั้นเองนะครับ ใครจะตัดสินใจซื้อยังไงก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ โอเค ตัวต่อไป MKR MKR ก็มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone นะครับ Win Rate เท่าไหร่เอ่ย Win Rate 25 แค่ 25% เอง แล้วก็ถ้าตาม ATR Win Rate 50% กำไรประมาณ 225% นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ละกัน ลองพิจารณากันดูเองนะครับ ก็ผมแค่มารันให้ดู ตัวนี้ ATR มันจริงๆ แล้วมันมีสัญญาณซื้อมาตั้งแต่วันที่ 1 February 2022 นะครับ ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนไกล ตัวนี้ถ้าจะเล่นก็น่าจะเล่นตาม ATR น่าจะ work กว่านะครับ ตาม Action Zone Win Rate น้อยกำไรก็น้อยกว่า ถ้าดูจากทรงกราฟเป็นไงบ้างเอ่ย ดูคร่าวๆก็เหมือนจะขึ้น 1 ลง 2 ก็มีโอกาสจบ wave 2 นะครับ แล้วก็รอขึ้น wave 3 ดูก่อน ก็ลงมาที่โซนเป้าหมายนะครับ 61.8 มาแตะ 78.6% แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นให้มันขึ้น wave 3 นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะไปจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ลองพิจารณาดูเองนะครับ ตัดสินใจกันเอาเองMKR แล้วก็มีตัวไหนอีกเอ่ย SNX เป็นยังไงบ้าง SNX win rate ไม่ไหวนะครับ โอ้ยนะฮะ แล้วก็ถ้าตาม ATR ตัวนี้ผ่านแล้วกันไม่ผ่าน เดี๋ยวก่อนฮะ ดู win rate แล้วไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ XPO เป็นไงเอ่ย XPO ดูทรงกราฟแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยตัวนี้ข้ามแล้วกัน โอเค เราไปดู ตัวที่ ตัวหลักของเรากันเลยดีกว่า BTC BTC USD โอเค BTC USD ทะลุ ATR มาแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครจะรอเข้าตาม ATR ก็ รอ 7 โมงเช้าเวลาไทย หรือไม่ก็ 11 โมงเช้าเวลาออสเตรเลียนะครับ ว่ามันจะสามารถปิดยังปิดเหนือเส้น ATR สีแดงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณ 40,000 ก็ไม่ควรจะลงไปต่ำกว่านะครับ อันนี้อาจจะเข้าไม้แรกตาม ATR แล้วก็ไม้ที่ 2 ตามรอสัญญาณ Action Zone ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พิจารณากัน ผมไม่ใช่ Financial Advisor นะครับ ขอพูดย้ำๆหน่อยละกันวันนี้ ถ้าเล่นตาม ระบบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมระบบ ATR มันแปลกไป เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเซตอะไรไว้หรือเปล่า น่าจะเซตอันนี้ผิด มันยาวไม่ถึง โอเค เป็นใหม่ เปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วกัน ปี 12 ปี 12 ก็ได้ โอเค ถ้าเล่นตาม ATR นะครับ ก็ win rate อยู่ที่ 50.79% นะครับ กำไร ผมว่ามันแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวก่อน ทำไมมัน เหมือนผล backtest มันแปลกๆ เอาใหม่ BTC USD สักครู่ ลอง ETH USD เป็นยังไงบ้าง ไป BTC ก่อน BTC USD น่าจะโอเคละ โอเค ผล backtest ตาม ATR นะครับ win rate ประมาณ 50.79% นะครับ แล้วกำไร โอ้ หลายหลักเหลือเกิน ไม่อยากจะนับเลยเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 1 2 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้แต่ผล backtest ที่ตั้งแต่ ค่อนข้างยาวนะครับ ปี โอ้เริ่มจากปี 12 นะครับ ก็มันเลยสะสมทบกันมาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ ถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate ประมาณ 55.32%นะครับกำไรก็เป็นล้านกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ไม่อยากนับหน่วยแล้วครับไม่รู้กี่ล้านเหมือนกัน โอเค ก็ ถือว่าเล่นตามระบบมันก็กำไรมานะครับ ก็แล้วแต่ละกันว่า เราจะเล่นตามจะเชื่อตามระบบหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากทรงกราฟแล้วค่อนข้างสวยนะครับ มีการ break trend line เส้นนี้แท่งสวยๆขึ้นมาจนได้จากที่ผมบอกเมื่อวานนี้ว่ามันควรจะ take break ขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่ break ออกข้าง นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ break ค่อนข้างดีนะครับ สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็มีบวกกับมี volume เข้ามาด้วย ก็มีโอกาสที่มันจะกลับตัวจริงๆนะครับ ก็แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ทรงกราฟอันนี้ ก็เป็นไปได้สองสมมติฐานนะครับ ถ้ามันกลับตัวไปได้ขึ้นไปได้จริงจากตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นลง อาจจะเป็นทำ triangle เดี๋ยวผมลบนี้ตรงนี้ก่อน ลบนี้ไปนิดนึง โอเค มี 2 สมมติฐานคืออาจจะจบ 4 ไปแล้วตรงนี้ อุ้ย ลบไปเลยแล้วกัน อาจจะจบ 4 ไปแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้อาจจะลงมา A B แล้วก็ C จบ 4 ไปแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นขึ้น 1 ลง 2 นะครับ ของเวฟ 5 ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ประมาณว่าเดี๋ยวครับ อันนี้เป็น เวฟ 3 ใหญ่ลง 4 แล้วก็อันนี้ขึ้น 1 2 3 4 5 ใหญ่ขึ้นไป อันนี้คือสมมติฐานที่ 1 นะครับ สมมติฐานที่ 2 ก็คือ อาจจะทำ triangle นะครับ ก็คือประมาณนี้ อันนี้ลงมา A B C แล้วก็ D E นะครับ อาจจะเด้งขึ้นมาเพื่อทำขา D แล้วลงขา E ต่อ ก็จะเป็น triangle ประมาณนี้ เดี๋ยววาดให้ดูแล้วกัน ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณอย่างนี้ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยม อาจจะเป็น running triangle นะครับ เพราะว่า ขา B นี้สูงกว่า ยอดไฮเดิมตรงนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ 2 กรณี แต่มันจะเป็นกรณีไหนก็เรื่องของมันไม่เป็นไร เรามีสัญญาณซื้อมาแล้ว เราก็ทำตามระบบไปแค่นั้นเอง สัญญาณซื้อตาม ATR นะครับ ก็ ถ้าใครเล่นตามระบบก็ต้องทำตามระบบแค่นั้นนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราเทรดกันแบบชิวๆนะครับ ตัวต่อไป ETH ETH USD โอ้ยไปดูของไมของ Coinbase ผิด ETH USD โอเค ETH USD ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มี ทะลุ ATR ขึ้นมาได้นะครับ ถ้า ก็ใครจะรอเข้าก็รอดูแล้วกันว่าแท่งนี้มันจะปิดเหนือเส้น ATR นี้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณราคาที่เท่าไหร่เอ่ย ประมาณที่ 2,900 นะครับ ต้องปิดยืนเหนือ 2,900 ให้ได้นะครับ แล้วก็ รอเข้าตอน 7 โมงเช้าเวลาไทย แล้วก็ 11 โมงเช้าเวลาออสเตรเลียนะครับ ก็ รอเข้าอาจจะรอเข้าไม้แรกตาม ATR แล้วก็ไม้ 2 ตาม Action Zone ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นตาม ATR ก็ win rate ประมาณ 62.22% นะครับ แล้วก็กำไร มโหฬารนะครับ ผมไม่นับแล้วกัน แล้วก็ถ้าเล่นตาม <coughs> Action Zone ก็เหมือนกัน win rate ใช้ได้นะครับ 53.57% แล้วก็กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ Max Drawdown แค่ 28% เองสุดยอดนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่า <coughs> จะเป็นยังไงตัวนี้ก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ผมแค่มาเตือนว่ามีสัญญาณตามระบบ ATR แล้วเท่านั้นนะครับทรงกราฟก็เหมือน BTC เลยวิเคราะห์ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ break trend line ขึ้นมานี้สวยๆ งามๆนะครับ มีแท่งแล้วก็มาพร้อมกับ volume ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ทรงกราฟก็อย่างที่บอกถ้ามันไม่ใช่ irregular flat มันก็มีอีก 2 กรณีที่มันจะเป็นไปได้ก็คือ อันนี้ขึ้น 3 ลง 4 ตรงนี้ แล้วก็รอ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปเป็น wave 5 ใหญ่นะครับ ก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นทำ เป็น triangle นะครับ อันนี้จะเป็น A B ไม่ใช่ลง A อันนี้ เอาใหม่ เหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็น A B C D E ก็ขา D เนี่ยก็จะขึ้นมาไม่สูงกว่าขา B อย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นไปได้ 2 กรณีว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็น A B C D E จบปุ๊บแล้วค่อยขึ้น wave 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น triangle อย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ เราไม่ต้องลุ้น เราไม่ต้องเดาว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็นได้ 2 กรณีแค่นั้นเอง เราก็แค่ทำตามระบบไปนะครับทำตามระบบก็อย่างที่บอก win rate ก็อย่างที่โชว์ไปสักครู่นี้ ง่ายๆนะครับ เราก็เทรดกันแบบชิวๆนะครับ หลังจากที่ทับมือกันมานาน เราก็ save การขาดทุนไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ออกไปตั้งแต่แถวๆนี้นะครับ ถ้าออกตาม ATR ก็ออกกันไปตั้งนานแล้วเห็นไหมฮะ นี่ถ้าเราเชื่อตามระบบเราก็ไม่ขาดทุนนะครับ แล้วตอนนี้เริ่มมีสัญญาณซื้อมา มันจะเป็นสัญญาณหลอกหรือเปล่า อันนี้บอกได้เลยว่าไม่รู้นะครับ ถ้ามันหลอกก็ปล่อยให้มันหลอกนะครับ เพราะว่า อันนี้ถ้าเล่นการเล่นตามระบบเวลามันหลอกเนี่ยเวลามันผิดทางมันก็ผิดเสียแค่เนี้ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เวลากำไรดูนะครับเนี่ยกำไร มันก็ cover ส่วนที่ขาดทุนไปเวลามันกำไรทีมก็กำไรเยอะเวลาขาดทุนมันก็ขาดทุนน้อยระยะยาวมาเลยถึงกำไรมีผลกำไรขึ้นมาได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ถ้าใครเชื่อตามระบบก็เล่นตามระบบง่ายๆชิวๆไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรก็ได้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึง สักครู่นะครับมีตัวไหนบ้างเอ่ย MKR พูดไปแล้วหรือเปล่าลองดูอีกที MKR พูดไปแล้วใช่ไหมตัวนี้ <coughs> น่าจะพูดไปแล้วโอเคข้ามไปตัว BLZ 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 ก็เช่นเดียวกันนะครับมี ทะลุ ATR ขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ถ้าเล่นตาม ATR win rate แค่ 30.30% นะครับกำไรประมาณนิดเดียวเองแทบจะไม่กำไรเลยแต่ถ้าเล่นตาม Action Zone win rate ประมาณ 40% กำไรประมาณ 244.8% นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูเองละกันว่าจะเล่นหรือเปล่าถ้าดูจากทรงกราฟ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นขึ้น 1 2 3 4 5 แล้วก็ลง A B C นะครับอันนี้ก็เป็นจบเว็บ1ลงเดี๋ยวอันนี้มีทำ new low ไหมเนี่ย ตัวนี้เหมือนจะทำ new low หรือเปล่า ตัวนี้ low ที่เท่าไหร่เอ่ย low ที่ 0.1051 0.1082 ตัวนี้ทำ new low ไปแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้อาจจะยังไม่จบเวฟ 2D ก็เลยลงมาตรงนี้ ลองวัดตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันก็ลงมาที่ 88.7% แล้วนะครับก็อาจจะเป็นลง A B C X หรือเปล่า A ต่ออะไรก็ว่าไป ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ เนื่องจากข้อมูลมันน้อยไม่รู้จะนับเวฟไปทำไมเหมือนกันแต่ก็นับเล่นๆอย่างนั้นเลยฮะ สักครู่นะครับ ก็ เล่นตามระบบไปดีกว่าตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ wave แล้วกัน ก็ตามระบบก็ win rate 40% นะครับ ก็กำไรประมาณ 214% ตัวนี้ Action Zone ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ แต่มีสัญญาณซื้อจาก มีเกือบจะมี confirm สัญญาณซื้อจาก ATR ก็รอดูกันว่า 7 โมงเช้ามันจะยังยืนอยู่เหนือได้หรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้อาจจะรอตาม Action Zone น่าจะ work กว่านะครับ ตัวนี้มีตัวไหนอีกไหมสักครู่นะครับ พอดีลูกชายมากวน วันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาทำคลิปไวหน่อยนะครับ พอดีมันมีตัวที่มีสัญญาณ BTC กับ ETH ก็มาเตือนกันกลัวเพื่อนๆจะเข้าไม่ทันกันนะครับมีตัวไหนที่น่าสนใจอีกไหมเอ่ย ตัวนี้ก็วันนี้ก็มีอะไรอีกอะจริงๆก็มีหลายตัวที่มันเด้งขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แต่ก็ลองขอดูภาพรวมตลาดหน่อยแล้วกัน BTC Dominant เป็นไงบ้าง โอเค BTC Dominant ก็มีการปรับตัวเด้งขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ เป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า BTC มีเงินไหลเข้ากลับไปที่ BTC ค่อนข้างเยอะมากกว่าที่จะไหลเข้าไป altcoin นะครับ มันก็เลยมีการเด้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ BTC นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็สร้างฐานขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นไปแล้วก็เป็นแนวรับไปนะครับ ว่ามีโอกาสจะเด้งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะขึ้นเนี่ย BTC เงินมันก็จะไหลเข้าไปทาง BTC ก่อนนะครับ แล้วก็ไหลต่อไปที่ altcoin นะครับ total 2 ก็เด้งขึ้นมาแรงค่อนข้างแรงเลยนี่เด้งมาขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ แต่เงินจะไหลไปเข้าทาง BTC มากกว่า total 2 ก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน แต่ก็เดี๋ยวนะครับ มันยังมีเส้นกดตรงนี้อยู่ ก็น่ากลัวว่ามันอาจจะถ้ามันทะลุขึ้นไปไม่ได้ก็อาจจะต้องมีย่อลงมาอีก ก็เอาคอยนี้ยังไงก็ต้องระวังกันก่อนละกันนะครับ เอาคอยถ้า total 3 เป็นไงบ้าง total 3 ก็ยังมีเส้นกดเส้นนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันจะทะลุกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เงินน่าจะไปทาง BTC มากกว่านะครับ แต่ก็ดูกันว่า BTC จะขึ้นจริงไหมลองไปดู BTC อีกรอบหนึ่ง โอเค BTC ระยะสั้นตอนนี้ทรงกราฟก็ เนื่องจากมีแท่งตัวนี้แท่งที่ทะลุขึ้น ทะลุเส้น trend line เส้นนี้ขึ้นมา ก็ทำให้มันดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่างน้อยถ้ามันยังไม่เปลี่ยนเทรนมันก็จะมีโอกาสออก sideway ไปได้นะครับ ตอนนี้ ถ้ามันทะลุขึ้นไป high เดิมตรงนี้ยก high ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งจะดีมาก ตรงนี้ high ที่เท่าไหร่เอ่ย high ที่ 44456 นะครับ ประมาณ 44,000 ใช่ไหม44,000 ประมาณ 44,000 แล้วกันเลขกลมๆนะครับ ประมาณนี้ 44,000 45,000 ถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ จะค่อนข้างสวยจะมองกราฟได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างจากขาลงเป็นขาขึ้นได้นะครับ เพราะตอนนี้มันทำ lower low lower high lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้แล้วก็ค่อยย่อลงมาแถวๆนี้ ก็ทำเปลี่ยนเป็น โครงสร้างขาขึ้นได้นี่ก็จะ ค่อยๆค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะครับ ก็แค่จะมาเตือนกันว่า BTC ETH นะครับ ตัวหลักมันมีสัญญาณซื้อจาก ATR Trailing Stop Loss แล้วนะครับ ก็ส่วนใครจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ใช่ Financial Advisor นะครับ ก็แค่มาเตือนๆกันแค่นั้นเองนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ